ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ เอ่อ ขณะนี้ที่ผมกำลัง ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยครับ ก็ประมาณหกโมงเย็นครับ หกโมงเย็น อากาศเย็นครับ ประมาณหกองศาครับ ตอนนี้ผมก็อยู่สวนหลังบ้านครับ สวนหลังบ้านก็มี เดฟโฟดิลครับ จริงๆแล้วมัน เอ่อ ตอนที่ผมกลับ แต่ตอนที่หนีหนาวไปอยู่ฟลอริดาครับ คือ คือเขาก็ตายหมดแล้วครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจะมีหัวที่มันฝังอยู่ในดินนะครับ พอเรากลับมาจากฟลอริดาครับ เขาก็ เนี่ยครับ ทุกปี ประมาณ ที่ผมมาอยู่นี่ประมาณ สามสิบ ปี ก็เป็นจะประมาณนี้ครับ เขาก็จะมี อะไรนะครับ เขาก็จะ พอถึง พอถึงหน้าที่เขา มีดอกใช่ไหมครับ เขาก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้อยู่ส่วนหลังบ้านนะครับ ตอนนี้ สถานการณ์ สถานการณ์โควิด สิบเก้า น่ากลัวมากครับ ตอนนี้อเมริกาครับ ทะลุ แปดหมื่นสองพัน ราย แต่เสียชีวิตนี้พันนะครับ หลักพันครับ เป็นอะไรที่น่ากลัว ถามว่าน่ากลัวไหม ก็ถ้าเราดูยอดครับ ถ้าเราดูยอดผู้ติดเชื้อก็มันก็น่ากลัว มันทะลุแซงอิตาลี ทะลุแซง จีนไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ เนาะ มันก็ คือ คือถ้าเราดูตัวเลขเราก็ต้องตื่นเต้นตกใจอยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้า แต่ว่าการดำเนินชีวิตก็ คือไม่ได้ออกไปไหนเลยครับ ก็อยู่บ้านนะครับ ก็อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน ก็ สำหรับอาหารการกิน อืม ไม่แน่ใจว่าจะเราจะสั่งออนไลน์ไหมครับ แต่ว่า หลังจากที่เรากลับมาถึง ที่เรากลับมาจาก ฟลอริดามาถึงนิวยอร์ก ก็วันที่ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เราไปไม่มีไข่ พอวัน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ไปมีไข่นะครับ แต่ วันที่ ยี่สิบสาม วัน วันอาทิตย์ เอ้ย วันจันทร์เรา เราก็ไปก็ปกติครับ แต่ว่า หลังจากที่เขาประกาศให้อยู่บ้านเนี่ย ไม่รู้ว่าร้านต่างๆ เขาก็ปิดหมดแล้วครับ แต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็กำหนดเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าถึงสองทุ่มอะไรประมาณนี้ แต่ว่า อ่า เรา เราก็ ก็ เราก็ปรึกษากันกับพ่อบ้านว่า เราจะ เราจะไปซื้อหรือ หรือว่าเราจะสั่งออนไลน์ประมาณนี้ครับ ครับก็รายการธรรมะธรรมชาติก็นำธรรมชาติที่อยู่ สวนหลังบ้านครับ <laughs> มาฝากนะครับ มันก็จะประมาณอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเสียงนกเสียง ธรรมชาตินะครับ วันนี้ทั้งวันนะครับ ก็มีแดด แต่ตอนนี้ก็ยังมีแดดอยู่เลยครับ แต่ว่า อากาศมันหนาวเย็นมากนะครับ แต่พรุ่งนี้อากาศก็จะดีครับ พรุ่งนี้วันศุกร์ใช่ไหมครับ แต่หลังจากนั้นคือเสาร์อาทิตย์ฝนตกครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยฝนก็จะตกนะครับ ครับก็ ด้วยความเป็นห่วงนะครับ จากรายการธรรมะธรรมชาติ ผมก็ ขอ ให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทั้งจิตใจแล้วก็ร่างกายนะครับสำหรับคลิป คลิปที่ผมสำหรับที่ผมไลฟ์สดใน Facebook นะครับ ก็ ก็สำหรับผู้ที่ติดตามนะครับสำหรับผู้ติดตามก็กด ก็ให้ให้กำลังใจกันนะครับสำหรับใน YouTube ครับที่ผมอัพอัพโหลดขึ้น YouTube ก็ ก็ยังจะฝากให้กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมก็จะ น่าจะพรุ่งนี้ก็จะไลฟ์สดอยู่นะครับ ก็นำบรรยากาศธรรมชาติหลังบ้าน ดอกเดฟโฟดิลมาฝากแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ